ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาเบิ่งระบบบังคับเลี้ยวนะครับ บังคับเลี้ยวด้วยการอ่าเปลี่ยนจากระบบบีบเลี้ยวนะครับ มาอยู่ที่เท้านะครับอ่าถ้าเราขับเคลื่อนอ่าเดี๋ยวผมจะขับเคลื่อนให้เบิ่งนะครับ ถ้าเราขับเคลื่อนด้วยการบ่บ่ใช้ระบบบีบเลี้ยวนะครับ วงเลี้ยวก็จะกว้างนะครับ วงเลี้ยวกว้างนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของตัวรถ น้ำหนักตัวคน น้ำหนักโรตารี่ค่อนข้างเยอะนะครับ จะทำให้หน้าเบา หน้าเบาจะเลี้ยวยากนะครับ เราต้องใช้ระบบบีบเลี้ยวในการอ่าซอยเลี้ยวนะครับ ระบบตัวนี้จะเป็นระบบของรถพรวนดินปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารถพรวนดินปกติเนี่ยจะเป็นระบบอ่าการขับเคลื่อนตะกุยสองล้อพร้อมกัน จะบ่แม่นระบบเฟืองท้ายเหมือนรถยนต์นะครับ ระบบเฟืองท้ายของรถยนต์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งฟรีฝั่งนั้นก็จะขับเคลื่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น แต่ตัวนี้ก็คือเขาจะหมุนพร้อมกันสองล้อ แต่มันจะมีระบบบีบเลี้ยวในการซอยเลี้ยวนะครับเราจะเอาตัวนี้มาใส่เพราะว่าถ้าเราบ่ใช้วงเลี้ยวจะกว้างมากนะครับ น้ำหนักของโรตารี่เพราะโรตารี่ของคันนี้จะเป็นโรตารี่ขนาดใหญ่นะครับอ่าเห็นไหมครับเราก็จะซอยในการบีบเลี้ยวนะครับ แต่เราเปลี่ยนการบีบมาอยู่ที่เท้านะครับ ที่เท้าเรามันก็จะทำให้การเลี้ยวการบังคับเลี้ยวอ่าจะสะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ทุกครั้งที่เราบีบเลี้ยวนะครับ ที่เราเหยียบเราก็ต้องซอยด้วยด้วยการหักพวงมาลัยซอยนะครับครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการเลี้ยว ส่วนระบบเกียร์นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งระบบเกียร์นะครับอ่ะนี่คือระบบเกียร์ อันนี้คือเกียร์ว่างนะครับ โยกขึ้นลง รถแต่ละคันบ่คือกันนะครับ เกียร์ว่าง อ่า <coughs> เขาดันขึ้นข้างบนนะครับดึงดันขึ้นข้างบน แล้วก็โยกไปทางซ้ายนะครับ โยกไปทางซ้าย คือเกียร์หนึ่งเดินหน้านะครับ เกียร์หนึ่งเดินหน้าตกมาตรงกลางเป็นเกียร์ว่างเหมือนเดิมนะครับ อ่า เป็นเกียร์ว่างแล้วนะครับเราก็โยกเบิ่งเป็นเกียร์ว่าง โยกขวานะครับ โยกขวาข้างบนขวาเป็นเกียร์ถอยนะครับตกมาตรงกลางเป็นเกียร์ว่างนะครับ โยกลงมาข้างล่าง แล้วก็โยกขวานะครับ โยกขวา อันนี้เฉพาะขั้นนี้นะครับบ่ได้ตายตัวนะครับ อ่า เป็นเกียร์สองขณะวิ่งซับเกียร์สามได้เลยครับ โยกเข้ามาเกียร์สามได้เลย โยกมาทางซ้ายมือครับผม อ่า เป็นเกียร์สามนะครับ นี่คือระบบขับเคลื่อนนะครับ ระบบเลี้ยวนะครับ แล้วก็การเข้าเกียร์ของคันนี้นะครับก็จังได้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มอุดรเขยนครพนมในการติดตามรับชมนำนะครับ เพราะว่าอาจจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ส่วนระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกคันนี้ผมทำให้ไว้สองระบบทั้งซ้ายและขวานะครับ ฝั่งขวาจะเป็นระบบเลี้ยวล้อไอเบรกล้อนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นระบบคลัตช์คลัตช์จะเป็นเบรกในตัวนำนะครับ ขอบคุณครับ